ที่ซึ่งมีแสงสว่าง เงามืดซ่อนเร้น และรุกคืบด้วยความกลัว แต่ด้วยอำนาจดาบแห่งอัศวิน มวลมนุษย์ไม่สิ้นความหวัง
นะครับจากช่อง Sound Unlimited นะครับผมวันนี้ก็กลับมากับช่วงรีวิวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของที่จะเอามาในรีวิววันนี้ก็คือเป็นของที่ค่อนข้างจะ Exclusive พอสมควรเลยนะครับ ก็ผมไม่ได้มีโอกาสที่จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งได้มานานมากแล้วนะครับ story ของตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมอยากได้เคยเห็นภาพนะครับใน Facebook นานมาแล้วเมื่อสมัยประถมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาครอบครองแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นกาโร่นะครับผมเป็นกาโร่อัศวินหมาป่าทองคำนะครับ งาน มาไคคาโดนั่นเองนะครับผมเป็นของ Bandai งานแท้นะครับผมเป็นงาน Bandai แท้เลยนะครับ ซึ่ง story ของตัวนี้ก็คือ ตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากได้มากนะครับ เพราะว่าชื่นชอบซีรีส์กาโร่มากๆเลยนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเราก็ไม่มีช่องทางที่การจะหาซื้อแล้วก็ช่องทางออนไลน์ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งผมก็เคยเห็นเพจต่างๆนะครับถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ลงรูป การขยับของเจ้าตัวนี้แล้วก็ของ เซตตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นอยากได้มากนะครับ บอกตามตรงว่าอยากได้มาก แต่ว่าวันนี้ได้มาแล้วนะครับ ก็พอดีได้ต่อจากอีก พี่ชายของผมนะครับ ผมซึ่งเป็นเจ้าของช่องนี้อีกคนนึงเช่นกันนะครับ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ต่อจากเขาเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งนะครับผู้ดูแลช่องของเรานั่นเองนะครับผมก็ใครๆหลาย ๆ คนอาจจะเห็นเขาลงคลิปนะครับ เป็นแบบคลิปพวกวิดีโอเทปเก่าๆนะครับอันนั้นจะเป็นคลิปฝีมือของพี่หนึ่งนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับกาโร่ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามารีวิวกันให้ดูนะครับผมเพราะว่า กาโร่ตัวนี้ก็ไม่ใช่งานที่เดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าหาง่ายไหมแต่ว่า ไม่ค่อยเห็นนะนานๆทีนะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะออกมาไม่แน่ใจว่าในเซ็ตเขาออกมากี่ตัวนะแต่ตอนตัวที่ผมได้มาจะเป็นตัวกาโร่โคกะนั่นเองนะครับผมเป็นโคกะ น่าจะเป็นช่วงท้ายๆหรือว่าเป็นช่วง The Movie เนี่ยผมไม่แน่ใจนะตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวซีเวอร์ด้วยนะครับซึ่งซีเวอร์ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับผมก็อ่ะงั้นมีตัวนี้ก็รีวิวตัวนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็ฝาก คนดูของเรากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็จะมีคลิปดีๆคลิปรีวิวนานๆทีนะครับนานๆทีถ้าว่างก็จะทำนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้กันนะครับเจ้ามาไคคาโดกาโร่นะครับ The Golden Knight นั่นเองนะครับผมก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็น หนังโทคุทัสึที่ค่อนข้างจะสนุกนะครับเป็นซีรีส์ที่ดีนะครับใครที่ยังไม่เคยดูไปหาดูกันได้นะครับซึ่งตอนผมดูนี่คือผมกลัวมากนะครับเรื่องนี้แต่ว่าสิ่งเดียวที่ดูจนจบก็คือพระเอกนั่นเองนะครับประกอบมันเท่ดีนะครับ แต่ว่าซีรีส์แล้วก็ production อะไรเขาค่อนข้างจะดีนะแตกต่างจากไรเดอร์หรือว่าเรนเจอร์นะเป็นซีรีส์ที่ทำจริงจังนะครับผมการขยับเกราะอะไรดูสวยมากครับแล้วก็สัตว์ประหลาดปีศาจในเรื่องก็เป็นอะไรที่ ตาตึงใจนะครับผมแล้วก็ หนังเรื่องนี้18บวกนะครับโอเคครับตอนที่ดูตอนเด็กๆนี่คือแบบ สัตว์ประหลาดบางตัวนี่คือเห็นวับเห็นวิบแวบออกมาเลยนะครับตอนนั้นดูในช่องแก๊งการ์ตูนเนาะนะครับก็ได้ดูทั้งช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นเลยนะครับเขาจะมาฉาย rerun นะใครที่มีโอกาสได้ดูก็คือคุณก็โตมาพร้อมกันนั่นแหละครับกาโร่อัศวินหมาป่าทองคำนะครับผมก็ตามไม่หมดทุกซีรีส์นะครับปัจจุบันก็ดูถึงแค่ซีซั่น1กับซีซั่น2เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ The Movie บ้างปะปายนะครับแต่ว่าซีซั่นอื่นก็ไม่ได้ตามแล้วนะครับล่าสุดก็ออก มาไคเกาะแบบเหล็กไหลแล้วนะครับอัศวินมาไคนะครับผมเป็นแบบเกาะเหล็กไหลมาแล้วก็ ถ้ามีเวลาก็คงต้องไปตามดูนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ เอาเท่านี้ไปก่อนนะครับผมก็ใครที่มีข้อมูลสำหรับตัวนี้ก็ลอง เพิ่มเติมกันได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ที่ผมเห็นใน eBay เนี่ยราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับนะแต่ตัวนี้ผมได้มา ในจังหวะที่ค่อนข้างจะดีนะครับผมแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยเพราะว่าก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับพี่เขาก็ขายให้แบบไม่แพงมากนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาดู ด้านหน้านะครับก็เป็น Windows นะครับโชว์ตัวของเจ้าอัศวินมาไคกาโร่ของเรานะครับตรงนี้ก็เป็นบันไดแล้วก็มีเขียนว่ามาไคคาโดนะครับตรงนี้ผลิต ที่ประเทศ Made in China นะครับปี นี่ครับปี 2021 นะครับผมก็หลายปีแล้วนะครับผมก็นานพอสมควรนะครับตัวนี้เป็น Made in China นะครับแต่ไม่ใช่ของจีนนะ เป็นงานแท้เลยนะครับงานแท้บันไดเลยนี่ครับโลโก้บันไดนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับก็เป็นนี่ครับอย่างนี้นะ ก็จะเขียนอัศวินมาไค ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นท่า action ต่างๆนะครับของเจ้า figure ตัวนี้นะครับผมก็มีทั้ง figure นะครับแล้วก็มีอาวุธมีดาบแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่เป็นเอฟเฟกต์เขาตอนใช้ เขาเรียกอะไรไฟแช็กนะครับไฟแช็กของอัศวินมาไคนะครับที่ไว้ตรวจสอบวิญญาณได้นะครับเอามาเขาเรียกอะไรมาเผากับดาบเขาก็จะกลายเป็นดาบไฟสีเขียวนะครับด้านหลังก็จะโชว์ action pose ต่างๆนะครับซึ่ง หุ่นก็สามารถทำได้ตามนี้เลยนะผมก็ทำการแกะเล่นไปแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าก็ทำท่า action อะไรก็ขยับดีนะครับผมนี่อันนี้คือหน้าตาของเจ้า figure ตัวนี้นะครับนะฮะแล้วก็มี effect part ดาบนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นเอฟเฟกไฟนะครับ ข้อสังเกตตัวนี้ดาบเป็น die-cast นะครับดาบตัวนี้เป็น die-cast นะครับจะได้น้ำหนักที่ค่อนข้างเหมือนเหล็กเลยนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกไฟแช็กด้วยนะครับมาพร้อมกับไฟแช็กเขาเลยนะครับผมก็กล่องก็ทำเป็นสีทองมาเลยนะครับก็ถือว่าดูดีนะครับสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับเอาละครับตอนนี้ก็แกะชิ้นงานเจ้ามาไคคาโดตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นะครับของที่เราจะได้ก็ตามนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งตัวชิ้นงานของเจ้ากาโร่นะครับอัศวินหมาป่าของเราแล้วก็จะมีเป็นผ้าคลุมเขาด้วยนะครับน่าจะเป็นช่วง movie หรือว่าเป็นช่วงท้ายๆของเรื่องนะครับที่เขาจะมีเป็นผ้าคลุมตัวนี้มาด้วยนะครับของเจ้าตัวโคกะนั่นเองนะครับผมส่วน อาวุธที่เขาให้มาก็นี่ครับความพิเศษของเจ้าชุดนี้ก็คือนี่ครับเป็น ยังอยู่ในซองเลยอ่ะนะครับเป็นดาบนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น die-cast นะครับผมเป็นดาบ die-cast นั่นเองนะครับน้ำหนักก็คือดีเลยนะครับลงสีมาเงาเลยนะครับอันนี้คือแบบเป็นเหล็กเลยนะเหล็ก die-cast นะครับ ที่เขามักจะเอาไว้ใช้ทำของเล่นนะครับแล้วก็ไว้ทำงานอย่างอื่นนั่นเองนะฮะก็วัสดุก็คือแบบ die-cast มีน้ำหนักเลยต่างกับพลาสติกนะครับผมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ถ้าเทียบกับกันดั้ม นะฮะตัวก็ นะฮะ ประมาณนี้ นะครับสูงกว่ากันดั้มอีกนะครับ สเกล เจ้างานตัวนี้ก็ประมาณ 18-19 เซนนะครับประมาณนี้นะครับถ้าให้เทียบกับ MG ก็คือกันดั้ม MG ครับประมาณนั้นนะครับผมเทียบกับกันดั้ม นะแล้วก็ ของที่เราจะได้มาก็จะมีพวกเป็นดาบนี่ครับเป็นดาบ effect part ไฟนะครับเป็นไฟสีเขียว นี่ครับเป็นไฟที่ พระเอกของเราเนี่ยใช้ไฟแช็กนะครับในการทำให้มันเกิดไฟที่ดาบนั่นเองนะครับโดยการใช้ไฟแช็กตัวนี้ นี่นะครับเผาไปที่ดาบนั่นเองนะครับผมก็จะกลายเป็นดาบที่มีเปลวไฟสีเขียวนะครับสีเขียวนี่ก็เป็นไฟสีของแบบเขาเรียกอะไรอะไว้ปราบปีศาจนั่นเองนะครับเลยสามารถตรวจจับว่าใครเป็น horror นะครับซึ่งในเรื่องเขาก็มีสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่า horror นะครับเป็นความชั่วร้ายของมนุษย์นั่นเองนะครับผมเราจะมาเริ่มดูจากเจ้าตัวชิ้นงานนะครับตอนแรกผมก็ไม่กล้าที่จะแกะออกมาเลยนะเพราะว่ามัน กลัวว่ามันจะถลอกหรืออะไรแต่จริงๆก็มันวัสดุมันก็ค่อนข้างทนทานนะครับ ไม่เหมือนการกาโร่ใส่เกราะอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่ามันเป็นชิ้นงานแบบทั้งตัวมาเลยนะครับ เป็นงานแบบงานสำเร็จมาเลยนะครับ ซึ่ง detail อะไรก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งใบหน้านะครับ ดูแล้วรู้เลยนะว่าเป็นอัศวินมาไคนะครับผมแต่ว่าสเกลมันอาจจะไม่เหมือนกับ ในซีรีส์นะครับตอนนี้มันจะดูล่ำๆหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมคือมันก็ดูดีนะครับ ดูดีไปเลยนะครับ อ่ะส่วนใบหน้านะครับ ใบหน้าก็สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้เล็กน้อยนะครับ ผมไม่สามารถก้มอะไรได้มากเพราะมันจะติดช่วงเกราะช่วงอะไรนะครับ สีทองนี่แอบเป็นทองแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ทองแบบทองสนิมทองเมทัลลิกอ่ะประมาณนั้นนะไม่ได้ทองสว่างจ้าอะไรนะครับ โอเค แล้วก็ ช่วงลำตัวนะครับช่วงลำตัวก็ขยับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ไปฝืนมันนะครับ มันจะติดช่วงเกาะช่วงอะไรนะครับ อย่าไปฝืนมันนะครับ ขยับได้เท่าที่มันสามารถบิดได้นะก็บิดได้ประมาณนี้นะครับ ผมช่วงแขนก็นะครับนี่หมุนได้ ประมาณนี้นะครับ ผม แล้วก็เงยได้นิดหน่อยนะครับ ผม การขยับแขนอะไรก็พับได้นี่พับแขนนี่ดึงแขนมาข้างหน้านะครับ พับแขนเข้าในนะครับ ผมไปได้สุดอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีทั้งซ้ายแขนซ้ายแขนขวาทำได้เหมือนกันนะครับ ผม นี่ครับขยับได้เหมือนกันนะครับข้อต่ออะไรก็ทำออกมาดีนะครับ มีการล็อกด้วย เขาเรียกอะไรเป็นน็อตกลมๆนะครับ นะครับ ขยับได้ประมาณนี้นะครับ มีมือให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนขาก็ขยับ นี่ยืดเตะได้ประมาณนี้นะครับ ผมนี่พับเข่าได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่วงพับของเขานะครับนี่ไปพับขาไปข้างหลังนะครับ แล้วก็พับขาไปข้างหน้านะครับ ผมเตะเฉียงเตะเฉียงอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ นี้ตรงๆนะครับ เตะเฉียงก็จะได้แค่ประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ทนไม้ทนมือนะครับ ผมไม่ได้เปราะอะไรนะครับ detail ตั้งแต่ขานะครับ ขึ้นไปยังลำตัวก็ทำออกมาสวยงามนะครับ ดูแล้วรู้เลยว่าเป็นอัศวินมาไคนะครับ ตรงนี้ที่เป็นรูนี่คือมันจะมีตัวเสียบนะครับ ผมเป็นตัวเสียบตัวนี้ นี่ครับนี่ครับ เสียบไปที่ด้านหลังเสียบได้เลยนะครับ จริงๆ ตัวนี้มันจะเอาไว้ล็อกกับผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมมันจะมีเป็นผ้าคลุมของเจ้าตัวกาโร่นะครับนี่เสียบไปอย่างนี้นะครับ ก็จะล็อกด้านหลัง แต่ว่ามันจะเอาไว้ใส่กับผ้าคลุมด้วยนะครับ ผมผ้าคลุมตัวนี้ก็จะล็อก3จุดนั่นเองคือจุดนี้ จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ แต่ว่าจริง ๆ คือเราสามารถเอาจุดเนี้ย มาใส่ได้ นี่ใส่แบบนี้เลย จริง ๆ มันต้องใส่นั่นแหละ แต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้จัด จริง ๆ มันต้องใส่อย่างนี้นะครับ ผมแล้วก็ค่อยเอาผ้าคลุมมาใส่ทับแล้วก็เอาตัวเนี้ยกดผ้าคลุมเอาไว้นะครับ ผมเดี๋ยวค่อยสาธิตอีกทีหนึ่งนะครับ เอาคร่าวๆไปก่อนนะครับ ผมต่อมาเราจะมาดู อาวุธออกต้องขออภัยนะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าแถวบ้านก็นะรถซิ่งนะครับผมอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ผมก็ หน้าบ้านติดถนนใหญ่ก็จะลำบากนิดนึงนะครับมาเป็นอาวุธนะครับ อาวุธของเขานั่นเอง ก็ตัวนี้เป็นยางนะครับ อันนี้ไม่ใช่ die-cast นะครับ ตรงดาบด้ามดาบนี้ก็เป็นยางเหมือนกันนะครับ ก็ เขาคงไม่ได้ทำ die-cast มาให้หรอกเพราะว่าชิ้นนี้ก็เป็น die-cast ไปแล้วนะครับ นั่นเองสวยนะครับ detail อะไรก็เป็น detail แบบ ประกายไฟดีนะ สวยดีนะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนกาโล นะครับ ก็น่าจะชื่นชอบตัวนี้กันเป็นอย่างดีนะครับนะฮะสวยเลยนะครับผมไว้ให้กาโลถือได้นะครับ แล้วก็ดาบตัวนี้เป็น die-cast อันนี้เรา พูดถึงไปแล้วโอเคครับ ต่อมาก็เป็นไฟแช็กนะครับ ผมเป็นไฟแช็กที่เอาไว้เล่นกับตัวดาบนะครับ ผมก็ทำออกมาดูดีสวยนะครับ มีการไล่ สีขาวนะครับ ค่อยๆขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับ ผม สวยเลยนะครับ ผม ก็ ต่อมาก็จะมาพูดถึงฝักดาบนะครับ ตัวนี้ฝักดาบเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกไม่ใช่ die-cast นะครับ เป็นพลาสติกนะก็สามารถเอาดาบเล่มนี้นะครับ ไปเสียบเข้ากับนี่ฝักดาบอย่างนี้ได้นะครับ ก็เป็นการเก็บดาบสวยเลยนะครับ ผมก็ล่าสุดก็ bandai ก็ออก CM ที่ป้าเป็นดาบกาโร่มาแล้วนะครับ ราคาสูงเอาเรื่องเลยนะครับ เป็นหมื่นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไว้ติดไหล่นะครับ นะครับช่วงไหล่ของกาโร่ด้านหลังนะครับ ติดทั้งสองข้าง นะครับ ต่อมาก็จะเป็น มือนะครับ มีมือกำหมัดนะครับ มีมือกำหมัดแบบกำหมัดแบบ แบบไม่สามารถถืออะไรได้ อันนี้ไม่สามารถถืออะไรได้นะ เป็นกำหมัดเฉยๆเลยนะครับ detail อะไรก็ทำออกมาดีนะ มือเขาดูเป็นเกาะดี นะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็ detail ของเขาก็จะมีนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็นการ ใส่แหวน มันจะมีแหวนที่เป็นคู่หูของเขานะครับ นี่ตัวนี้ นี่ครับจำชื่อไม่ได้นะ ใครรู้ชื่อก็เม้นต์มาหน่อยนะ ครับ นี่เป็นเนี่ยซาลูบ้าไหมใช่ น่าจะใช่นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ อันนั้นเองนะครับ ผมก็สวยดีนะครับ ตอนแรกเขาจะเป็นแหวนนะ แต่พอเวลาเขา แปลงร่างเนี่ยเขาเปลี่ยนมาอยู่ที่ข้อมือ นะครับผมโอเค อ่ะต่อมาเป็นเกราะ อันนี้ ไม่มีซาลูบ้านะครับ ไม่มีซาลูบ้ามาให้ แต่ว่า มันสามารถ ถือ อันนี้สามารถถืออาวุธได้นะครับ อาวุธมือที่ถืออาวุธได้มีมือขวามือเดียวนะ ขวาของหุ่นนะครับมือขวาของหุ่น แล้วก็ส่วนมือข้างนี้เป็นมือที่ไม่มีซาลูบ้านะครับ ไม่สามารถถืออาวุธได้นะครับ มือที่ถืออาวุธได้ อาจจะมีแค่ข้างนี้ข้างเดียวนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมของเขานะครับ เป็นยาง แบบยางเลยครับ ยางมันๆเลยเนี่ยวัสดุถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ ยางก็ดูดีนะครับ มีความแบบใสๆโปร่งใสแล้วก็ไล่สีจากสีแบบมันออกเขียวๆนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็นสีดำดำเทานะครับ เป็นยางนั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูพวกท่าโพสคร่าวๆของเจ้าชิ้นงานตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมมาลองใส่ตัวนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามัน ใส่ยังไงได้บ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูท่า action คร่าวๆของชิ้นงาน มาไคคาโด Garo ตัวนี้กันนะครับ ก็ สาธิตท่า action pose คร่าวๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็จะมาดูวิธีการใส่ผ้าคลุมของเจ้าอัศวินมาไคตัวนี้กันนะครับผมก็หลักๆเลยก็นี่ครับดึงตัวนี้ออกนะครับผมดึงอันนี้ออกมานะครับนี่ที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับจากนั้นก็ใส่ผ้าคลุมเข้าไปนะครับมันจะมีรูเห็นไหมมีรูตรงนี้รูตรงนี้แล้วก็รูตรงกลางนะครับก็เราก็ใส่รูนี่ตรงนี้สองข้างนี้ก่อนนะครับผม นะครับจากนั้นเราก็จะเว้นที่รูตรงกลางนี้ไว้นะครับจากนั้นเอารูสามเหลี่ยมเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพื่อเป็นการกดทับตัวเจ้าตัวผ้าคลุมนะครับไม่ให้มันหลุดไปไหนจากนั้นชิ้นส่วนที่เขาให้มาก็คือสองข้างนี้นะครับติดทั้งสองข้างนะครับปิดผ้าคลุมซ้ายขวานั่นเองนะครับผมปิดไปเลยนะครับ จะกดแน่นไม่แน่นก็แล้วแต่คุณนะครับผมแต่ว่าผมก็พยายามจะกดแบบหลวมๆไว้นะมันจะได้แบบ ไม่ยึดกันแน่นกันเกินไปนะครับมันเวลาเอาออกอะไรเงี้ยมันจะลำบาก นะครับผม โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับก็ทำออกมาได้ นะสวยเลย นี่นั่นเอง โดยรวมถือว่านี่ครับสวยนะครับมีผ้าคลุมนะครับไม่ได้เป็นช่วงท้ายๆแล้วของเจ้าซีรีส์นะครับผมแต่ว่าใน The Movie ก็มีเหมือนกันนะครับฉากที่เขามีผ้าคลุมนั่นเองนะครับสวยเลยนะครับพอใส่ผ้าคลุมแล้วก็ดูเป็นเหมือนคิงดีนะเหมือนราชาอะไรเงี้ยโอเคครับประมาณนี้ นะครับผม โอเคก็ ประมาณนี้นะกันนะครับคร่าวๆอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับแต่ว่าโดยรวมคือ เป็นงานที่ดูดีนะครับสำหรับใครที่เป็นนักสะสมนะครับผมก็ลองไปหาซื้อหาดูกันได้นะครับนี่ก็เขาชิ้นงานเขาจะให้ตัวนี้มาด้วยนะครับซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเอาไปเล่นกับ งานในเครือเดียวกันหรือเปล่าอย่างเช่นมาไคคาโดนะครับเป็นตัวนี้น่าจะไว้ใส่กับม้าหรืออะไรสักอย่างนะครับก็เขาก็ให้มาเหมือนกันนะครับน่าจะซื้อรวมๆหลายๆตัวกันนะครับเรามาเล่นรวมกันนะครับแต่ว่างานนี้ผมก็คงไม่ได้แบบ เอามา action เอามาเล่นอะไรมากนักหรอกครับก็คงไว้ในกล่องยาวๆเลยนะครับผมสำหรับงานตัวนี้นะครับ เป็นของสะสมที่ ดีต่อใจของผมมากนะครับเพราะว่าก็งานกาโร่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับผมก็มีผลิตมาใหม่ๆบ้างก็เป็นงานของ bandai นะครับแต่ก็ อย่างน้อยเราก็มีงานกาโร่ ตัวละครที่เราชอบชื่นชอบนะครับผมก็มีเก็บไว้บ้างนั่นเองนะครับโอเคครับก่อนจากกันก็ขอฝากไว้ที่คลิป Action Post อีกสักนิดหน่อยนะครับผมสำหรับใครสนใจนะครับไปลองหาซื้อหาดูกันได้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับก้าวสวัสดีครับ